สวัสดีครับ วันนี้ จากช่องบ่าวพนมบ้านโพน จะมาแนะนำสั้นๆในการ ทำวิธีที่คนเป็นโรคภูมิแพ้ขั้นต้น ที่ไม่ให้เราทรมาน นะ คือพูดสั้นๆทำแบบสั้นๆคือวิธีทำก็คือแค่นี้เองนะครับนี่ดู นวดจมูก นวดจมูกไปเรื่อยๆนวดจมูกไปเรื่อยนวดตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยนวดไปเรื่อยสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ นวดไปนวดไปเรื่อยประมาณ1 นาที2 นาทีประมาณนะครับนวดไป2 นาที นวดไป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 แล้วก็ปล่อย แค่นั้นเอง มีแค่นี้เองครับเฉพาะ สำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ที่จามบ่อยๆ ฮัดเชยบ่อยๆหรืออาจจะขัดใจบางทีอยู่ในออฟฟิศอยู่ในอะไรประมาณนี้ ทำครับนี่คือการวิธี แก้โรคภูมิแพ้เบื้องต้น แต่ที่เหลือก็ ไปดู ว่าเขามียาหรือมีสมุนไพรอะไร ให้เราค่อยไป เอามา ดื่มหรือรับประทานกิน ครับตรงนี้เพราะผมไม่รู้ว่าสมุนไพรไทยเนี่ยแต่ยอมรับว่า แน่นอนที่สุดในโลก ครับผม สั้นๆมีแค่นี้ครับไม่ต้องกด ติดตามไม่ต้องกดติดตามกดแชร์ไปเรื่อยๆ เพราะผมทำมาแล้วผมก็เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกัน แต่ทำแล้ว นอนห้องแอร์ เจอฝุ่นเจออะไรหายใจคล่องทุกอย่างคล่อง โอเคครับผม แค่นี้ครับ